สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับ วันนี้นะครับผมก็เข้ามาตอนเที่ยงคืนนะครับผมมาเปิดกาชากันต่อดีกว่าครับ ไปลุยกันดีกว่านะครับไปครับผมตาราง login ก็ 80 ขนนกนะครับ แล้วก็ได้ตั๋วกาชาจากอีเวนต์พิเศษ ตาราง login พิเศษคริสต์มาสนั่นเองนะผมอีก 3 ตั๋วด้วยกันนะครับแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะผมฉลองคริสต์มาสอีเวนต์หีบของขวัญนะครับ มอบตั๋วกาชา 5 ใบขนนก 100 และขนลุงอีก 5 เป็นของขวัญนะครับผมก็รับไปครับ เช็คที่กล่องของขวัญนะครับผมอันนี้ก็ตาราง login ทั้ง 7 วันนะครับก็มีของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับอีเวนต์ login ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมในรูปนี้นั้นก็มี Ranger ของซูเปอร์มูนนะครับเป็นตัว skin ลายเสือนะครับผมแล้วก็โคนี่พิงตัวบินครับก็ลายเสือ skin ใหม่เช่นเดียวกันครับไม่รู้ว่าจะนำมาเป็นแพ็กเกจปีใหม่ skin พิเศษหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวช้างนี่นะครับผมก็น่าจะเป็นตัวกันบินธาตุมืดหรือธาตุแสงนะครับที่จะมาในตอนปีใหม่นั่นเองครับคู่กับตัวของเซลรี่กล้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาจจะมาคู่กับตัวบราวน์ครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น skin ใหม่บราวน์ไฟหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะมาเป็นตัวของรอนหรือเอ็ดเวิร์ดก็ไม่แน่ใจผมสำหรับตัวปกติอีก1ตัวนะครับก็รอติดตามกันในตอนปีใหม่นะผมแต่ตอนนี้ถ้า login ทุกวันเนี่ยก็จะแจกขนนก100ชิ้นทุกวันนะครับเป็นเวลาทั้งหมด18วันด้วยกันก็ 1,800 ขนเลยทีเดียวครับเป็นช่วง warm รอระหว่างที่จะมีดาวเคราะห์ขนนกปี 2022 เข้ามาใหม่นะครับผมตอนสิ้นปีนะครับใกล้วันที่ 31 นะครับประมาณ 28 29 30 ก็จะมีดาวเคราะห์ขนนกมานะครับผมก็รอติดตามกันครับเตรียมรูบี้รีขนนกให้พร้อมนะผมเพื่อที่จะเล่นได้หลายรอบเพื่อเก็บขนนกให้ได้ถึง 10,000 นะครับผมนะครับรับ 100 กันที่เรียบร้อยครับผมนี่ครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์คริสต์มาสนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวบินนั้นผมยังไม่เปิดนะผมจะเก็บตั๋วทั้งหมดไปเพื่อทางด้านของแสงมืดตัวเก่าที่จะนำกลับมาขายใหม่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวของดาวเคราะห์คริสต์มาสนะครับผมจะมีดาวเคราะห์มาพิเศษด้วยนะครับสำหรับรอบนี้โดยที่จะมีภารกิจพิเศษให้ทำกันด้วยนะครับผมมาดูครับภารกิจพิเศษนะครับผมจะมีทางด้านของเล่น stage ดาวเคราะห์คริสต์มาสนะครับกี่ครั้งกี่ครั้งเป็นต้นไปนะครับผมจนถึงทั้งหมด 40 ครั้งด้วยกันนะครับดาวเคราะห์ด่านที่1นะครับผมก็จะได้รางวัลเป็นตั๋วรวมทั้งหมด10 ตั๋วนะครับผมแล้วก็มีกบดำด้วยนะครับกบแดงแล้วก็มีเงินนะครับผมแล้วก็เพชรม่วงอีกนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ครับค่อนข้างจะแจกเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของดาวเคราะห์คริสต์มาสนะครับผมในกล่องนี้จะเป็นกล่องขนนกนะครับและส่วนกล่องสีแดงจะเป็นกล่องเหรียญนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันสักตาดีกว่านะครับว่ามันจะให้อะไรเป็นของขวัญนะครับผมเป็นจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมมาดูกันครับ ว่าจะได้เงินล้วนๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับกล่องสีแดงเพราะผมเล่นมาหลายตาแล้วเนี่ยก็ออกแต่เงินเท่านั้นนะครับผมยิ่งด่านสูงก็จะได้เงินเยอะหน่อยส่วนด่านต่ำก็จะได้เงินน้อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับด่านนี้ตู้มเรียบร้อยครับผมง่ายๆครับแล้วก็ background ออกแบบใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับปีนี้ค่อนข้างจะสวยเลยครับสำหรับ Special Stage อย่าลืมมาร่วมเล่นกันนะครับผมนี่ครับได้ขนนกได้เหรียญนะผมกล่องแรกเป็นทางด้านของกล่องสีแดงนะผมก็ได้เหรียญอีกเช่นเคยนะครับแสดงว่าเป็นกล่องแจกเหรียญนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เป็นดาวเคราะห์สำหรับแจกขนนกและเหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับขอแค่เล่นด่านที่1ทุกวันก็เพียงพอแล้วนะผมถ้าเล่นจนครบทุกด่านก็ถือว่าเป็นการสะสมขนนกทีเล็กทีน้อยสะสมเหรียญไปด้วยนะผมสำหรับการแจกฟรีในรอบนี้ผมเดี๋ยวมาเปิดกาชากันต่อดีกว่านะครับผมมาครับ นี่ครับผมกาชาคริสต์มาสนะครับเปิดได้อีก6ครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมไปเปิดทางด้านของ Android เพิ่มอีกครับตอนนี้ผมเปิดใน iOS นะครับผมมาครับลุยกันดีกว่าครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยนะครับ มาครับมาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมดวงจะดีไหมครับผมเวลานี้โอ้โหกระดิ่งมาแล้วครับชิ้นแรก5ดาวโอ้โห5ดาวโอ้โหไม่อยากได้ครับผมทางด้านของคริสต์มาส5ดาวผมไม่อยากได้แล้วนะครับมีเต็มคลังแล้วนะครับผมเดี๋ยวกดกาชา F สักหน่อยนะครับผมล้างเกลือออกไปบ้างนะครับโอ้1ดาว1ดาว1ดาวนะครับโอ้1ดาวล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวกดกาชา F เพิ่มให้1ดาวหายไปบ้างก่อนนะผม2ดาวมาบ้างแล้วนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวไปกดกันต่อได้เลยนะครับผมสำหรับกาชาคริสต์มาสรอบนี้นะครับกดเลยนะครับ มาครับมาลุ้นกันดีกว่าจะได้อะไรพิเศษพิเศษบ้างไหมนะครับผมมารอดูกันครับฮึบ ธนูนะครับผมเสื้อซันตราโอ้โหกางเกงคริสต์มาสกระดิ่งคริสต์มาสโอ้โหไม่มี7ดาวมาเลยครับกระดิ่งล้วนๆเลยนะครับผมโอ้โหกำหมัดเลยนะครับตอนนี้เริ่มหัวอุ่นๆหน่อยแล้วนะครับ2รอบไม่ได้อะไรเลยนะครับเริ่มหัวอุ่นๆนะครับผม ยังไงอ่ะก่ออีกรอบแล้วกันนะครับผมไปต่อกัน ดูว่าจะให้อะไรที่เป็น7ดาวบ้างไหมนะครับผมโอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับออกแบบนี้ กำหมัดอยู่ครับผมโอ้โหกำหมัดเลยครับออกแบบนี้กำหมัดครับ โอ้โหเครียดเครียดเลยครับผมออกแบบนี้ไปไม่เป็นเลยนะครับอ่ะอีกสักหน่อยแล้วกันครับผมขอกดกาชา F หน่อยนะครับล้างเกลือก่อนนะครับผมถ้าออกดีก็จะเปิดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมมาครับ มาลองเปิดอีกสักรอบครับผมมาครับผมลุยกันดีกว่าถ้าออกดีก็จะต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงซิ ฮึบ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  ฮึบโอ้โหคาถามนต์ดำโอ้โหเสื้อโค้ทแห่งความมืดโอ้โหไม้กวาดสายฟ้ากระดิ่งคริสต์มาส โอ้โหเทียนคริสต์มาส7ดาวนะครับผมมาจนได้นะครับผมแต่เป็นชิ้นที่ผมไม่ต้องการนะผมชิ้นนี้โอ้โหไม่ได้ต้องการเกียร์คริสต์มาส7ดาวชิ้นนี้เลยนะครับมีเต็มคลังไปแล้วนะครับผมไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่นะครับชิ้นนี้ผมอยากได้เป็นกำไรคริสต์มาสมากกว่านะครับโอ้โห กำหมัดอยู่นะครับผมตอนนี้กำหมัดเลย
A few moments later.
เดี๋ยวมา PVP กันสักหน่อยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ Master 1อันดับที่152นะครับโอ้ทีมนี้มีตัวใหม่ด้วยครับตัวบินซานต้านั่นเองนะผมเป็นบาวซานต้าตัวใหม่ครับค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวมาลองตีดูกันดีกว่านะครับขอเปลี่ยนตัวการบินสักครู่นะครับผมทีนี้ก็เปลี่ยนตัวการบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวแซลลี่หิมะที่เป็นธาตุมืดชนะทางธาตุแสงตัวใหม่ตัวบินนั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามันจะอึดสักแค่ไหนนะครับบาวตัวใหม่นะผมเป็นการรีวิวไปในตัวด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะโหดมากแค่ไหนนะครับผมแซลลี่หิมะชนะทางธาตุนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าภาคพื้นเขาค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้ตายแล้วฟื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวบินนะครับผมโอ้โห สุดยอดไปเลยครับค่อนข้างจะโกงเลยต้องตีตาย2ทีครับกว่าจะชนะได้นะครับผม โอ้แย่ครับเขาบีบบังคับให้ผมใช้อมตะนะครับผมถ้าสมมุติว่าตัวบินตีป้อมผมแล้วเนี่ยผมจะไม่มีการฟื้นคืนเลือดป้อมได้อีกแล้วนะครับโอ้ถือว่าค่อนข้างจะปวดเลยนะครับผมสำหรับทีมที่โหดๆแล้วใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับฆ่าไม่ตายด้วยนะครับผมสำหรับตัวบินแย่แล้วครับแถมยังมีเสกโอ้โหทำ damage ฝั่งผมด้วยตายไปแล้วนะครับผมสำหรับเซรีหิมะเซรีหิมะผมเวล140ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับผมแย่แล้วครับผมงานยากแล้วครับทีนี้ จะไหวไหมเนี่ยครับเนี่ยโอ้โห บีบทั้งบนบีบทั้งล่างเลยครับสำหรับตัวบินอ้าวสุดยอดครับผมตัวเซรีหิมะฆ่าไปได้เยอะแล้วนะครับผมเหลือตัวเดียวเท่านั้นตายแล้วฟื้นติดทุกตัวเลยนะครับผมโอ้โหแถมตายแล้วฟื้นแล้วติดเลือด 80% แล้วด้วยนะครับครั้งเกมนั้น buff มานะครับผมโอ้โหสุดจริงครับค่อนข้างจะปวดหนักมากครับสำหรับตัวบินตัวใหม่นะครับผมใครที่อยากได้ครับก็สามารถเปิดหาได้ครับปั้น max ได้เช่นเดียวกันนะผมเผลอๆนี่น่าจะเก่งพอๆกับตัวเซอรี่แม่มดเลยนะครับ เสียแค่ว่าอย่างเดียวนะครับผมมันเป็นสายพลังครับน่าจะตีป้อมได้เบากว่านั่นเองนะครับผม ก็จากที่เห็นเลยครับค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวแต่ว่าตีป้อมเบาไปหน่อยเพราะเป็นสายพลังนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับเขาใส่เกียร์อะไรบ้างนะครับผมโอ้ใส่วิ่งไวนะครับผม1ช่องนะครับแล้วก็ลด cooldown Ranger ครับผมแล้วก็ใส่ทางด้านของกำไลคริสต์มาสนั่นเองนะครับมี orb ลดแร่ด้วยนะครับผมโอ้โหถือว่าอึดเลยทีเดียวครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยดั้งเดิมแล้วมันก็มีหลบ skill อยู่ 20% แล้วก็ต้าน skill อีก 30% นะครับเป็นตัวพิเศษนั่นเองครับปกติสายพลังนั้นจะไม่มีหลบ skill มาให้นะครับมีแต่ต้าน skill มาให้ 30% ถือว่าเป็นตัวพิเศษนะครับผมคล้ายกับตัวของแซลลี่แม่มดก็ให้มาเท่านี้เหมือนกันนะครับ ก็มาต่อเลยครับตาต่อไปกันถือว่าโหดอยู่ครับผมสำหรับตัวบินตัวใหม่ แต่ว่าไม่ควรจะเอาตั๋วไปเปิดจนหมดนะผมเพราะว่าต้องเก็บไว้ใช้ทางด้านของเดือนมกราที่จะมาถึงนี่เองครับซึ่งจะมีตู้เก่าแสงมืดมาขายสิ้นเดือนนะผมถ้าตามกำหนดการเดิมนะผมถ้าไม่มีการผิดแปลกอะไรไปนะครับ ซึ่งมันเป็นตรงกับเดือนที่มีทางด้านของ Ranger ตัวเก่ากลับมาขายอยู่แล้วนะครับประกอบกับเป็นปีใหม่มันก็เลยทำให้บอกได้ว่าจะเป็นตู้รวมเหมือนปีที่แล้วนะครับผมสามารถทำนายคาดการณ์ได้นะครับผม ก็รอเก็บตั๋วเก็บ ruby กันไว้เยอะๆนะครับผมใครอยากได้เจสสิก้าแสงผมว่ามาแน่นอนครับเผลอๆหมูเยลลี่ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้ก็ออกมาด้วยนะครับผมฉะนั้นแล้วก็อดใจรออย่ามือรั่นกันนะครับผมเก็บกันให้ดีๆนะครับตีมือห้ามือตัวเองกันไว้นะครับผมไม่งั้นแล้วพอตู้กาชาแสงมืดเก่ามาเนี่ยคุณอาจจะเสียใจก็เป็นได้ครับที่ไม่สามารถเก็บรูบี้อยู่เพื่อมาเปิดได้นะครับผมเพราะว่าอย่างตัวของเจสแสงนี่คือแบกทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับลีกสูงๆนี่คือใช้กันทุกทีมนะครับผม โอ้แต่ตอนนี้ผมโดนหนักมากเลยครับฝั่งตรงข้ามโหดมากครับผมทีมนี้ โอ้โหตัดแร่รัวๆครับผมยังไงดีครับเนี่ยจะไหวหรือเปล่าผมโดนหยุดเวลา5วิคู่กับเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยแล้วก็ตัดแร่ด้วยนะครับผมโอ้โหโดนยับยับครับทำยังไงดีครับเนี่ย จะไหวหรือเปล่าน่าจะไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะใช้พายุพัดผมก่อนหรือเปล่านะพังผมเริ่มต้านไม่อยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ต้องพัดออกไปก่อนแล้วนะครับผมฮึบ ขอทำลายกลุ่มหน่อยอ๋อสวยงามครับกลุ่มแตกเรียบร้อยครับผมโอ้โหถ้าไม่มีไอเทมช่วยผมน่าจะแพ้ไปแล้วนะครับทีมนี้ถือว่าโหดเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปดูเกียร์เขาสักหน่อยดีกว่านะครับผมโอ้โห โหดเลยครับทีมนี้สุดจริงครับผม น่ากลัวมากครับวันหลังนี่ต้องระวังให้ดีๆครับสำหรับทีมนี้ผมจะจำเอาไว้นะครับผมโอ้โหว่าพยายามอย่ามาตีทีมนี้ครับค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเลยนะครับผม โอ้ชนะไปครับยังอยู่มาสหนึ่งอันดับที่76เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาครับอีกสักตาหนึ่งกันดีกว่า โอ้โหทีมนี้มีตัดแร่ทั้งหมด4ตัวเพิ่มแร่ในพหน่วยอีก2ตัวนะครับผมทีมคล้ายๆผมเลยนะครับมาครับมาลุยกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมนี้ ฮึบทีมนี้นี่ค่อนข้างจะโหดหรูพอสมควรนะคล้ายๆกับทีมเมื่อกี้เลยแล้วตัวเรานี่ก็ไปค้ำหน้าสกายเลยนะสำหรับเมลิโอดัสแบบนี้นี่เขาได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งเขาก็สามารถเรียกตัวออกมาสามารถใช้ skill ฆ่าฝั่งเราได้เลยนะครับแต่เรานี่ต้องวิ่งมานะครับเข้าตำแหน่งถึงจะใช้ skill ได้นะผมเขาพัดก่อนแล้วครับผมสวยงามครับ ไม่รู้ว่าจะแช่ต่อไหมเอาแช่ต่อเลยครับผมขอเอาอมตะไปก่อนเลยนะครับผมเขาใช้สามพร้อมกันเลยครับสำหรับ item เรียบร้อยครับผมถ้าเราดันออกได้ก็ game over ทันทีเอาดันออกได้ครับจบนะครับผมแบบนี้เราน่าจะชนะได้ไม่มีปัญหาครับขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะครับผมเพราะว่าโคนี่สล็อตของเรา stun กันรัวๆนะครับกองหลังจระเข้นี่คือยืนนิ่งไปเลยนะครับนี่ครับ รูเดียสก็ยืนนิ่งไปเลยนะครับผมยิงไม่ได้นะครับนี่ครับแล้วก็ใบเสริมจากเอ็ดเวิร์ดแสงนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยครับและตอนนี้นะครับผมทางด้านของตัวเอลซ่าผมก็มีเกียร์มาเสริมทีมนะครับผมที่เปิดกาชาดูในคลิปผมได้นะครับผมได้ตัวของหมวกมากิมาเสริมครับทำให้แร่ของเอลซ่าเหลือเพียง200เท่านั้นนะครับผมทำให้ทีมผมแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่ครับผมจะเปิดให้ดูครับผมนี่เลยครับชนะรัวๆครับผมชนะ5แพ้2นะครับผมถือว่าโหดนะครับระดับนี้ Master 1ผมไม่เคยชนะเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ยปกติส่วนมากก็จะ 50-50 นะครับชนะ3แพ้3อะไรประมาณนี้นะผมแต่ตอนนี้ชนะรัวๆเลยนะครับแล้วก็ทีมล่างนี่เป็นทีมโปรนะครับผมใครเจอก็ฝาก report กันด้วยครับทีมบนก็เป็นทีมเก่าของคุณลุงยุทธนั่นเองนะครับผมเป็นทีมที่เป็น ID ป้ายม่วงนั่นเองครับตัวนี้มีคนมาสานต่อซื้อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอาจจะเป็นมือถัดไปแล้วก็เป็นได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย